สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ One Thought at a Time รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวที่อาจจะดูธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมีเบื้องหลังที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องใกล้ตัวมากๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือ สีผสมอาหารนั่นเองครับ หากลองนึกดูดีๆ นะครับ โลกของเราในปัจจุบันนี้เต็มไปด้วยอาหารที่มาพร้อมกับสีสันที่สวยงามมากมาย ตั้งแต่ลูกอมสีรุ้ง ขนมเค้กที่มีชั้นสีสันสดใส ไอศกรีมสีชมพูหวานแหวว หรือแม้แต่ขนมไทยอย่างขนมชั้น และวุ้นที่สีสันสดใสจนน่ารับประทาน สีเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเสมอไป แต่เป็นผลมาจากการใช้สีผสมอาหาร ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อทำให้อาหารดูน่าดึงดูดใจมากขึ้นนั่นเองครับ หลายคนอาจจะกังวลว่า สีผสมอาหารอันตรายหรือไม่ ความจริงแล้ว หากเราใช้งานมันอย่างถูกต้อง และไม่เกินปริมาณที่กำหนด สีผสมอาหารส่วนใหญ่ที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานด้านอาหารและยา จะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพครับ แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นคือ แล้วสีเหล่านี้มันทำมาจากอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเดินทางย้อนรอยไปสู่ต้นกำเนิดของสีสันมหัศจรรย์เหล่านี้กันครับ ช่วงเวลาในอดีต เมื่อสีสันถือกำเนิดขึ้นจากผืนดินและธรรมชาติ ลองย้อนเวลากลับไปในสมัยโบราณดูนะครับ ผู้คนในยุคนั้นยังไม่มีโรงงานผลิตสีเคมี พวกเขาได้เรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัว เพื่อนำมาสร้างสรรค์สีสันให้กับอาหารและสิ่งของต่างๆ เรื่องราวเหล่านี้เปรียบเสมือนการเดินทางของผู้บุกเบิก ที่ค้นพบขุมทรัพย์แห่งสีสันที่ซ่อนอยู่ในพืชพันธุ์ สัตว์และแร่ธาตุ สีแดงแห่งชีวิต แก่นฝาง ต้นไม้ชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แก่นไม้ของมันให้สีแดงอมส้มที่สวยงาม คนไทยโบราณนิยมนำแก่นฝางมาฝานเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วต้มกับน้ำจนเดือด เพื่อสกัดสีออกมาใช้เป็นสีย้อมผ้า และใส่ในขนม เช่น ขนมชั้น หรือใช้ผสมในน้ำหวานเพื่อเพิ่มสีสัน ซึ่งเป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่ทรงภูมิปัญญา โคชินี่ อาจฟังดูแปลกนะครับ แต่สีแดงที่เราเห็นในลูกอมหรือน้ำผลไม้บางชนิด อาจมาจากแมลงตัวเล็กๆ ที่เรียกว่าโคชินิลที่อาศัยอยู่บนต้นกระบองเพชรในแถบอเมริกาใต้ แมลงตัวเมียจะผลิตกรดคาร์มินิกเพื่อป้องกันตัวเองจากผู้ล่า เมื่อนำมาบดและสกัดจะได้สีแดงสดใสที่เรียกว่าคาร์มีน หรือกรดคาร์มินิก สีนี้มีความทนทานต่อความร้อนและแสงได้ดีมาก จึงยังคงถูกใช้อย่างแพร่หลายจนถึงทุกวันนี้ครับ บีทรูทให้สีที่สวยงามและมีความเป็นธรรมชาติมาก เมื่อนำมาคั้นจะได้น้ำสีแดงสดที่สามารถนำไปทำสีในอาหารต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงสีสังเคราะห์ สีเหลืองทองแห่งความมั่งคั่งและสีส้มอบอุ่น ขมิ้นชัน เครื่องเทศที่ขาดไม่ได้ในอาหารอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่เพียงแต่ให้กลิ่นหอมและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ยังให้สีเหลืองทองที่สวยงามอีกด้วย ขมิ้นถูกใช้มานานนับพันปี ในฐานะสีผสมอาหารและยาสมุนไพร เม็ดคำแสด พืชชนิดนี้มีเมล็ดเล็ก ๆ สีแดงส้ม เมื่อนำมาสกัดจะได้สีเหลืองอมส้มที่เรียกว่าอันนโต ซึ่งให้สีที่เป็นธรรมชาติและมีกลิ่นหอมอ่อนๆ อันนโตได้รับความนิยมอย่างมากในอุตสาหกรรมเนยชีส และอาหารอื่นๆ เพื่อให้สีสันที่น่ารับประทาน พริกปาปริก้า พริกชนิดนี้ถูกนำมาตากแห้ง บด และสกัดเป็นสีผสมอาหารสีแดงอมส้มที่เรียกว่าปาปริก้าโอลิโอเรซิน ซึ่งอุดมไปด้วยสารแคปแซนทิน และแคโรทีนอยด์ ให้ทั้งสีสันและกลิ่นหอมที่น่าสนใจ สีเขียวแห่งความอุดมสมบูรณ์ ใบเตย วัตถุดิบพื้นฐานของขนมไทยเกือบทุกชนิด ใบเตยให้กลิ่นหอมหวานชวนฝัน และเมื่อนำมาคั้นจะได้น้ำสีเขียวอ่อนๆ ที่ดูเป็นธรรมชาติและปลอดภัย คลอโรฟิลล์สารสีเขียวในพืชชนิดต่างๆ เช่น สาหร่าย สามารถนำมาสกัดให้เป็นผงหรือของเหลวเพื่อใช้เป็นสีผสมอาหารได้ และยังให้คุณค่าทางอาหารบางอย่างอีกด้วย สีน้ำเงินม่วงอันลึกลับ ดอกอัญชัน ดอกไม้ชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันดีในประเทศไทย สามารถให้สีน้ำเงินเข้มที่สวยงาม เมื่อนำมาชงกับน้ำร้อน และความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น เมื่อเราบีบน้ำมะนาวลงไป น้ำจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงอมชมพูได้อย่างมหัศจรรย์ทีเดียวครับ นี่คือปฏิกิริยาทางเคมีที่มาจากธรรมชาติที่น่าสนใจที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะครับ ช่วงเวลาในปัจจุบัน เมื่อวิทยาศาสตร์เข้ามาเปลี่ยนโลกแห่งสีสัน ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ความต้องการสีผสมอาหารที่มีความสม่ำเสมอ ราคาถูก และให้สีที่สดใสกว่าสีจากธรรมชาติมีสูงขึ้นมากครับ นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มค้นคว้าและพัฒนาสีสังเคราะห์ขึ้นมา ซึ่งส่วนใหญ่มีวัตถุดิบตั้งต้นมาจากสารประกอบปิโตรเคมีที่ได้จากปิโตรเลียมหรือถ่านหิน กระบวนการผลิตสีสังเคราะห์เหล่านี้ เปรียบเสมือนการสร้างโมเลกุลสีขึ้นมาใหม่ในห้องปฏิบัติการ เริ่มต้นจากการนำสารตั้งต้น มาทำปฏิกิริยาเคมีภายใต้สภาวะที่ควบคุมอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ได้สารประกอบใหม่ที่เรียกว่า รงควัตถุ หรือสีย้อม ที่มีคุณสมบัติในการดูดกลืนแสงและสะท้อนสีที่ต้องการได้ครับ ขั้นตอนการผลิต 1. การสังเคราะห์นำสารตั้งต้นมาทำปฏิกิริยาเคมีภายใต้สภาวะที่ควบคุมอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ได้โมเลกุลสีในรูปของสารละลาย 2. การทำให้บริสุทธิ์ สารที่ได้ในตอนแรกอาจมีสิ่งเจือปนที่เป็นอันตรายปนอยู่ได้ จึงต้องนำมาผ่านกระบวนการฟอกเบี่ยวและกรองหลายครั้ง เพื่อให้ได้สารสีที่บริสุทธิ์และปลอดภัยที่สุดครับ 3. การตรวจสอบ สารสีที่ได้นั้นจะต้องถูกนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดในห้องปฏิบัติการ เพื่อมั่นใจว่าไม่มีสารพิษ หรือสารปนเปื้อนหลงเหลืออยู่ และเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดโดยหน่วยงานด้านอาหารและยา เช่น อย.ของประเทศไทย หรือ FDA ของสหรัฐอเมริกา 4. การแปรรูป หลังจากผ่านการตรวจสอบแล้ว สารสีบริสุทธิ์จะถูกนำมาแปรรูปให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมใช้งาน เช่น สีผง หรือ powder dye ที่มีลักษณะเป็นผงละเอียดใช้ได้สะดวก หรือสีน้ำ หรือ liquid dye ที่ละลายน้ำได้ดี เหมาะกับการผสมในของเหลว สีสังเคราะห์ที่เราคุ้นเคยกันดีมีหลายชนิด เช่น ทาตราซิน หรือสีเหลืองเบอร์ 5 ที่พบได้ในเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยว Allura Red AC หรือสีแดงเบอร์ 40 ที่ให้สีแดงสดใสในขนมและลูกอม และ Brilliant Blue FCF หรือสีน้ำเงินเบอร์ 1 ที่ใช้ในเครื่องดื่มสีฟ้าหรือขนมหวาน บทสรุป ความงามที่ต้องมาพร้อมความเข้าใจและทางเลือก จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสีจากธรรมชาติที่ให้ความอบอุ่นและความรู้สึกเป็นมิตร หรือสีสังเคราะห์ที่ให้ความสดใสและสม่ำเสมอ ทั้งสองชนิดต่างก็มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมอาหารปัจจุบันครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกใช้และบริโภคอย่างเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตที่ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและปลอดภัย หรือผู้บริโภคอย่างเราๆ ที่ควรจะตระหนักว่าสีสันที่สวยงามในอาหารนั้น มีที่มาที่ไปอย่างไร และเราควรจะเลือกบริโภคอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเราเองครับ หวังว่าเรื่องราวของสีสันที่ซ่อนอยู่ในอาหารนี้ จะทำให้ทุกท่านมองอาหารรอบตัวต่างไปจากเดิมนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้าของรายการ One Thought at a Time สวัสดีครับ